สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พรพามารู้จักกับ สมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือหญ้างวงช้างค่ะ ลักษณะของหญ้างวงช้างเป็นพืชล้มลุก เป็นพืชที่มีอายุสั้นสูงก็ประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ เซนค่ะ มีขนปกคลุมเกือบเกือบทั้งต้นค่ะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะคะ อย่างอย่างที่บ้านของพรเนี่ยคือ พอต้นก็แก่จัดใช่ไหมเมล็ดก็แก่ด้วย ก็ก็ร่วงแล้วก็งอกใหม่ขึ้นมาเป็นเป็นวัฏจักรแบบเนี้ยตลอด จะไม่เคยหมดเลย พอเข้าหน้าแล้งจัดๆแล้วก็ หมดอายุเขาก็ตายตายเมล็ดต้นใหม่ก็งอกขึ้นมาอีกเพราะว่าตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้ใกล้น้ำเนาะเวลาเราล้างถ้วยล้างจานก็ น้ำก็จะลงไปตรงเนี้ย เขาก็เลยมีมีตลอด ต้นต้นเดิมตายต้นใหม่ก็งอกขึ้นมาอย่างเงี้ย ลักษณะของใบเป็นใบเดี่ยว ใบก็สลับกันไป เป็นทรงรูปไข่ แผ่นใบเป็นสีเขียวเข้ม ผิวใบจะหยาบแล้วก็มีมีรอยย่นเนาะขรุขระ หลังใบและท้องใบ มีขนเล็กน้อย ก้านใบก็ยาวประมาณ สามถึงเจ็ด เซนก็ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของชื่อก็เรียกแตกต่างกันไปตามภูมิภาคนั้นๆนะคะ อย่างแถวกาญจนบุรีก็จะเรียกผักแพวขาว หรือทางศรีราชาจะเรียก ทวายงวงช้าง ถ้าแถวทางเหนือทางเนี้ยที่พรอยู่จะเรียก งวงช้างน้อยเนาะ ถ้าแถว ปัตตานีแถวนราแถว ทางมาลายูทางใต้อะก็เรียก กุนอกาโบคือคือแล้วแต่การการเรียกจะต่างกัน แล้วแต่ พื้นถิ่นพื้นที่นั้นๆนะคะ เป็นสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณเยอะมาก ใช้ได้ทั้งในเด็กและก็ผู้ใหญ่ สรรพคุณของหญ้างวงช้างนะคะ ข้อแรกเลยคือนำใบจากหญ้างวงช้างเนี่ยค่ะ เอามาต้ม ใช้ ลดน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับคนที่เป็น เบาหวานเนาะ พวกที่มีค่าน้ำตาลสูงๆก็ใช้ใบต้ม ข้อที่สองก็ใช้เป็นยาแก้โรคโรคชักของเด็กๆอะค่ะ โดยเฉพาะเด็กอ่อน ยิ่งถ้าเด็ก มีอาการ ตกใจในในเด็กเล็กๆเบบีเบบีอะเด็กอ่อนๆเด็กแรกคลอดจะ บางคนนะคะเหมือนเขาผวาบ่อยๆกลางคืนเขาจะมีอาการตกใจ คือนอนนอนหลับไม่ไม่สนิทมีอาการตื่นตกใจกลัว ก็ใช้ ต้นนะคะเอาเอามาต้ม ใช้ทั้งต้นเลยนะคะเอามาต้มให้เด็ก เอาน้ำให้เด็กดื่มนะคะ จะช่วยได้ ก็ ที่ก็ที่สี่นะคะนำใบมาตำให้ละเอียด คั้นเอาแต่น้ำใช้หยอดหู คนที่เป็น หูน้ำหนวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่ค่อยไม่ค่อยมีใช้เนาะ เมื่อเมื่อก่อนในอดีตใช้กันเยอะเพราะว่า ยาวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าเท่าปัจจุบัน แต่ปัจจุบันก็ พวกชนเผ่าอะไรก็ยังมีใช้อยู่พวกชนบทอะยังมีการใช้อยู่ ได้ผลดีแล้วก็ไม่มีผล ข้างเคียงด้วยแต่ต้องใช้ให้เป็นนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ควรปรึกษา แพทย์แผนไทยอ่ะ คนที่มีความชำนิชำนาญด้านสมุนไพรจะดีกว่า ข้อที่ห้าก็ใช้ใบเหมือนกัน คั้นเอาแต่น้ำใช้หยอดตาสำหรับคนที่เป็นโรคตาฟางอะค่ะเหมือนเราเคืองตาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้อยู่ ข้อที่หก ใช้ราก นำมาคั้นเอาแต่น้ำใช้หยอดตาแก้ตาอักเสบตาเจ็บตาฟางตามัวนี่ใช้เฉพาะรากนะคะคือคือทุกส่วนอาจจะใช้ประโยชน์ได้หมด ข้อที่เจ็ดสรรพคุณช่วยแก้โรคลักกระปิดลักกระเปิดเหมือนเลือดเลือดออกตามไรฟันนะคะ ขาดพวกวิตามินซีอ่ะก็ใช้ตัวนี้ได้ อันนี้ก็ใช้ทั้งต้นเหมือนกัน ข้อที่แปด ใช้แก้อาการปากเท้าเปื่อย โดยการนำต้นสดมาตำให้ละเอียดใช้เอาแต่น้ำ มาบ้วนปากกลั้วคอวันละ สี่ถึงหก ครั้ง ข้อที่เก้าเป็นยาแก้ไข้ลดไข้ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้เพราะมันเป็นยาเย็นเนาะ ข้อที่สิบ ใช้แก้กระหายน้ำ ดับร้อนภายในอันนี้ใช้ทั้งต้น เยอะมากสรรพคุณ หรือคนที่เป็น โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะค่ะ หรือเป็นยาแก้ไอ แต่ที่ใช้กันมากอตอนตอนที่มีโควิดเนาะ ขายดีมากต้นเนี้ยแต่พอไม่ได้ขายหรอกอ ถอนให้เขาเฉยๆเพราะมันมีเยอะ ถอนทั้งต้นแล้วก็ส่งไปให้เขาเขาจะเอาไปใช้ตากแห้งหรือ ใช้สดก็แล้วแล้วแต่ เพราะคนที่เขารู้อยู่แล้วเนาะว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างก็ ก็ให้เขาเอาไปใช้ หรือจะเอามาใช้แบบ ฟกช้ำ เกิดเราไปกระแทกอะไรอย่างเงี้ยแก้ฟกช้ำดำเขียวก็ใช้ได้อยู่ ถ้าใครจะใช้ก็ตามที่พรบอกอะค่ะต้องปรึกษา ปรึกษา แพทย์แผนไทยหรือแพทย์เฉพาะทางด้านสมุนไพร จะดีที่สุดเนาะ อันนี้ในส่วนของดอกดอกหญ้างวงช้างจะออกด้านเดียวนะคะเฉพาะด้านบน ต่างจากต้นไม้อื่นๆเห็นไหมคะดอกเขาจะออกด้านเดียวเฉพาะด้านบนเท่านั้น แล้วพอออกมาได้สักระยะหนึ่งอดอกก็ก็จะโน้มลง เหมือนเหมือนโค้งลงอะโน้มลงมาด้านล่างลักษณะคล้ายๆงวงช้างเลยเป็นที่มาของหญ้างวงช้างเนาะ ที่บ้านพรมีเยอะมาก พอมาดู เออน่าจะเอาเรื่องนี้มาบอกเล่าเก้าสิบกันเนาะแลกแลกเปลี่ยนกัน เผื่อคนที่เขามีแต่เขายังใช้ไม่เป็นหรือคนที่อยากใช้แล้วไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงหน้าตามันเป็นยังไง ก็สามารถดูได้นะคะลักษณะใบเห็นไหมคะใบจะเขียวเข้ม ใบจะ มนลักษณะเป็น รีรีรูปไข่อะค่ะ โคนใบจะกว้างใบเรียวปลายใบจะเรียว